สวัสดีครับพบกับ DotA สอง นะครับผม ในนี้ช่วงเมื่อกี้ก็มีช่วงบวกกันไปแล้วนะครับผมข้างผมนำไป สองศูนย์ แล้วตอนนี้ ผมเล่นเป็นตัว support นะครับ ว่าเล่นตัวอื่นก็ไม่รุ่งเท่าไหร่ตอนนี้ก็เล่นเป็นตัว support ข้างเขาก็จะมีวูชเจอร์บาทแล้วก็ ตัวเมียน เจ็บเหมือนกันครับผม โอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่เอา นี่ก็เกิดการพักชั่วคราวนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของ ดอทเอ นะ ใครชอบใคร ใครชอบใครอยากดูใครอะไรก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อ ผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆครับ มีอะไรแนะนำติชม ลองคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับผม ผมจะเข้ามาอ่าน หรืออยากให้เล่นตัวอะไร ผมจะ ไปหัดเล่นมาแล้วก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ
Bye. Kanta we saba kay.
ตอนนี้ทีมเขาก็หลุดไปหนึ่งครับผม ก็ขอเวลาพอดนิดนึง บนก็จะมีรูบิกับสเวนนะครับผมที่ยืนเลนบนไว้ ตอนนี้ก็เป็นแทง ผมเรียกมันแทงนี่แหละครับ เหมือนรถถังดี เลนกลางก็ จะเป็น ทุก ตัวผีเสื้อที่ขัดจังหวะได้ดีเป็นตัวคอมโบ เขาบักก็ยังไม่มาเราก็ยังไม่กล้าออกไปเพราะวูชเชอร์อยู่ วูชเชอร์นี่ก็จะเป็นตัวเดินเดินแก๊ง ไปเรื่อยๆตอนนี้ของเรา แสดงว่าเขามีการ การลากที่มันเกิดขึ้นอ้าว ฆ่ากันไปได้อีกแล้วครับเลนบน เป็นการคอมโบที่ดีนะครับข้างบนนี้ นี่เราก็จะออกของมาซับเพื่อนก่อนนะครับโดยการหลอกรองเท้ารีมานา ยิงไปหนึ่งดอก กันแม่เขาได้ฟาร์มเลเวล เราก็ดูดเลเวลไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องทำอะไร ตัวนี้ก็จะมี skill อ่า skill หนึ่งครับ จะเป็น skill หยุด เดี๋ยวต้องอยู่ในบริเวณที่เขากำหนดไว้นะครับ มันถึงจะหยุดติดเป็นน้ำแข็งให้ แล้วก็ skill สองเป็น skill slow แล้วทำให้รับเวทประมาณรับเวทความเสียหายเวทเพิ่มขึ้นนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเลเวลนะครับ โอ้เจ็บนะ เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย เราเป็นตัว support เป็นตัวบางครับ ไปไปเรื่อยๆตอนนี้เราก็ปักหวานช่วยเข้าไปเรื่อยๆ อ้าวอ้าวตายไหมตอนนี้ตายไหม โอ้ข้างเราฆ่าไปได้แล้ว จะตายเป็นหนึ่งแต่เราก็ได้ฆ่าไปหกตอนนี้ถือว่าได้เปรียบอยู่ มีทางเขาก็รอครับ ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ โรเชอร์รู้เหมือนจะรู้ไหม จะรู้ไหม จะรู้ไหม กลางหายเปล่า รู้สึกเหมือนเขาจะไม่ค่อยกล้าเอาวูเชอร์เท่าไหร่ วูเชอร์จะไม่ค่อยกล้าเอาทีนี่เท่าไหร่ ตามทีแทบหมดหลอดเลยนะครับ นี่ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเราเป็นตัวซับก่อน มีอะไรค่อยว่ากัน เฮ้ย เฮ้ย อือหือ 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 ระวังนะ ระวังนะ อันนี้ก็เกิดการบวกกันหนักขึ้นนะครับ โอ้โห เจ็บ เจ็บ อือหือ ดอทเอ สอง เป็นป้อมที่ตีหนักมาก อะไรนะ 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 เอ้ย โอ้ ตาย กลับ กลับ อย่างนี้ต้องกลับ ไม่ไหว นี่ก็เกิดการบวกขึ้นนะครับ เลนบนจะเป็นไง ได้ไปแล้วอีกหนึ่ง ทีนี้ทีมเราก็นำไปเก้าต่อสองนะครับผมรู้สึกทีมเขาตายรัวๆเลย นี่ผมก็ได้รองเท้ารีมานาเป็นที่เรียบร้อย ครั้งเขารู้สึกจะรอเกิด โอ้โอ้รู้สึกจะไม่ทัน นี่ผมจะว่าไปซ้อนด้านล่างนะครับผมไปช่วย ที่นี่นิดนึงรู้สึกอาจจะเริ่มแรงแล้ว โอ้ความภูมิใจมากเลี้ยงเขาจนเกิด ซื้ออะไรดีซื้ออะไรดีซื้ออะไรดี หวานสิ
Radiant structures are fortified.
โอ้โหหลบแล้วหลบแล้ว เจ็บ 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 ในทางเราก็ไปเรื่อยๆนะครับ อือหือเกือบตาย แล้วก็มา เจอเลนกลางบ้าง อือหือ อือหือโอ้โห เอาแล้ว เอาแล้วอ๋อ โดนไปแล้วหนึ่งดอก นี่ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับตอนนี้ข้างเราก็จะไปเรื่อยๆ ชิ้นต่อไปตอนนี้จะออกเป็นคาถาฟ้านะ คงไม่มีใครว่ากันนะ เพราะเราทำคุณประโยชน์ให้ทีมเยอะแยะด้วย นี่ก็จะมาหวานแล้ว อย่าฉุดนะเรโวอย่าฉุดนะ ข้างเขาก็ต้องย้ายเลนกันเลย มีเจอก็หาย ยังไงดีโอ้โหไปดูแล้ว กลางไม่มีใครอยู่ แทงกำลัง ลงแล้ว ก็ยังต้อง ดูกันไปเรื่อยๆครับ อือหือรู้สึกเขาจะมาออกลางกัน อืมนี่นะ หนึ่งเหตุผลที่ต้องตาย เสียใจด้วยนะลูบิก
Is under attack.
ดีครับ อ๋อ ตอนนี้มีซับสองตัวครับที่ช่วยกันซื้อหวาน อย่างนี้จะได้ด้วยเหรอ ฟาร์มครับ เขาไม่อยู่เราเลนเราก็ฟาร์ม ฟาร์มเลนคนอื่น ที่นี่เป็นไรที่นี่เป็นไร โอ้ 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 นี่ครับ โดนหนัก โดนหนัก ตาย ตายหมด อืม หนึ่งดอกที่โดนไป ไม่ทีนี้ครับ แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ เอาละครับ เราก็มาดูเลนล่างกันนะครับ รู้สึกจะตาย อ๋อ โดนต่อยไปหนึ่งดอก ไหวไหม ไหวไหม อ๋อ ถึงกับตายทีเดียวเชียว เฮ้ย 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 อืม เอ็กซิสด้วย เอาไม่ได้ด้วย สนั่น สนั่น ตอนนี้ ทีมเราเหมือนไม่มีอะไร แต่ตัวซับสองตัวก็ อืม มีแล้วแหละ
Enemy's bottom tower has fallen.
เป็นซับต้องรวยนะครับผม เพราะว่าลาดเขา อ่า ถึงกับตาย ก่อนไล่เลยอ่ะ ไม่ดีหวานแล้วควบคุมอ่ะ ตก <laughs> เยอะเยอะ อันนี้เยอะอุ้ยโดนด้วย <laughs> วิ่งวิ่งวิ่งสิวิ่งดิเอวิ่ง ดับเบิลคิว ตัวซับสองตัวไม่ต้องกลัวครับผมว่าจะไม่มีใครซับ ซับหมดแน่ๆ ตอนนี้เท่าที่เห็นก็ชนะใสๆครับ การบวกที่ดูเดือดคือการที่ซับได้ค่า อุ้ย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 โอ้ยไม่ตาย ลูมิก What the fuck?
Structures are fortified.
อุ้ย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  ชนะอยู่แล้วใช่ไหมไม่มีทางหรอก ไม่ได้ชนะหรอกโอ้ยโอ้ยดูดูดูตบดูตบอือหือจะไปรอด อันนี้เราก็เล่นไปเรื่อยๆครับ เราปล่อยหน้าที่ให้เป็นหน้าที่ของแท้ง กับตัว damage เรามีหน้าที่ skill ลัดนะครับผม อาจจะไม่ยุ่งกับพวกนี้นะครับ หนีก็ได้นะ เราจะไม่ยุ่งด้วย ยิง อู้ไม่โดน <laughs> อ่า ยิงยิงวิ่ง ไม่โดนด้วย อะไรเนี่ย มันเยอะจัง จับ จับ อ้าว เอ้ย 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 ยิง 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 ยิง
Strange transformation.
เห็นใบอ่ะ ทำไงดี โอ้ย มานี่ก็ได้ อันนี้เลย ไม่ไม่ นี่ก็ยิงไปเรื่อยๆนะฮะ
Enemy's middle tower has fallen.
เฮ้ยเราก็ทำลายป้อมกลางได้เลย หืม ยังรอดออกมาได้
The enemy's middle tower
โอ้ยยังรอด วิ่ง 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 ทำอะไรอ่ะ ซื้อของไว้ก่อน กลับบ้านดีกว่า ภูมิใจแล้วครับ ถึงจุดๆนี้ก็ภูมิใจแล้ว แล้วเราได้ โอ้ หนึ่ง สอง สาม มันจะโหดไปไหน ไอ้เหี้ยหวานเลย ไอ้เหี้ยซื้อเกิดด้วย ไม่ ไม่รอด ไม่รอด ไม่รอดหรอก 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 แตกดิ แตก แตก เดี๋ยวรอดรอด ตอนนี้มันสนุกอย่างหนึ่งครับ ลุ้นลุ้น เรื่อยๆมันลดขายโมง นี่สเวนเราของเท่าไหร่แล้ว โอ้สเวนดาบทอง Come back come back to here โอ้โอ้ไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะไม่ได้ โหด ลูบิกเราก็ของขั้นเทพแล้วนะเนี่ย แล้วลูบิกก็เยอะกว่า เราเยอะกว่านี่ว่า อือหือ อือหือ <laughs> นี่นี่มันลุมใช่ไหม ห้าลุมหนึ่งใช่ไหม ว้าวดี มา ตาย
The enemy's bottom tower has fallen. The enemy's bottom barracks has fallen.
ตา
The enemy's bottom barracks has fallen.
ตาย อ้าอ้าอ้าตาย อืม ตาย ตาย ตายด้วย ตายด้วย ตาย ตาย
The enemy's middle queen
ตาย
falling.
อย่างนี้เราก็ อยู่เฉยๆครับ นุ่งกลัวว่าจะแพ้เพราะเราชนะเรียบร้อยแล้ว ตบโอ้โห
Your actions are without Your top tower is under attack.
ไม่ต้องกลัวสุดท้ายเขาก็ตายสามไปเรียบร้อยสุดท้ายแล้วครับ เราชนะแล้ว
Radiant structures are fortified.
ครับครับครับ เมกาครี
I do not.
อืมจะมาซื้อเกิด โอ้ ตบ
The enemy's middle tower has fallen.
นาย
The enemy's middle tower has fallen.
นาย มานี่ มา อืม อ้า
You've got blood on you.
ชนะแล้ว ไม่ต้องสืบ อืม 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 ตาย
You were out of your weight class.
อ๋อ นี่กับเฟล เท่มากเลยอ่ะ ใครเก็บดับ ดับทองไปอ่ะ ดับทองอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เราต้องส่งครับ ส่ง คอนคูไป เพื่อเป็นสิริมงคลต่อ ต่อบุคคลที่จะโดนมัน เราต้องส่งฮอนคูไปนะครับผม บูม ฮอนคูนี่เจ็บนะครับ ฮอนคูนี่บอกเลยว่าเจ็บ อืม อืม เจ็บนะ เจ็บ ก็เจ็บ เจ็บครับ เจ็บ ลดเลือดไปเรื่อยๆ โอ้ เฮ้
Look out for falling rocks!
Behold, gather round. Was paint is
Fresh meat!
ฮู้ฮู้ชนะ อืม เจ็บไหมล่ะ
I'll do the same for you.
โอ้ เกมนี้ก็จบไปนะครับผม เจ็ดสิบสามต่อสามสิบ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผม มีอะไรจดแชร์ถูกใจได้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ